สวัสดีค่ะวันนี้เราต้มเลือดหมูร้อนๆนะคะ1ถ้วยนะคะ นี่นะคะ ต้มเลือดหมูนะคะร้อนๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ผักนี้นะคะ ใส่ลงไปในถ้วยนี้นะคะ นี่นะคะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวเปิดอันนี้นะคะเปิดกล้องก่อนนะคะให้จะได้เห็น นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแล้วเราก็เดี๋ยวจะมาทานด้วยกันนะคะนี่นะคะเราจะใส่ในนี้นะคะปรุงรสเราเรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องปรุงธรรมดานะคะนี่นะคะเห็นไหมคะ เครื่องปรุงนะถ้าอยากทานเผ็ดก็ใส่เผ็ดลงไปเลยนะคะ1ช้อนนี่นะคะ นี่นะคะ แซ่บเลยนะคะแซ่บแซ่บไปเลยนะคะค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาตักนะคะ เราปิดแก๊สก่อนนะคะเดี๋ยวขอเลื่อนหน่อยนะ ปิดแก๊สเล็กนะคะนี่เราใช้แก๊สเล็กก่อนนะคะแก๊สใหญ่ตรงนี้นะคะเราต้มน้อยๆนะคะ น้อยๆนะคะ นี่นะคะ ต้มเครื่องในนะคะไม่ใช่ต้มเครื่องในนะคะ ต้มนะคะ ต้มเลือดหมูนะคะ หมูสับนะคะ ตับไส้รวมกันหมดเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวกันตักก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาจัดโต๊ะนะคะ เสิร์ฟทานกันได้เลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเนื้ออร่อยแน่นๆแน่นๆนะคะ เทน้ำลงไปนะคะ ค่ะ มาทานกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดโต๊ะก่อนนะคะ มาทานกันจ้ะ ต้มเลือดหมูเสร็จแล้วมากินกันได้เลยนะคะ นี่ร้อนๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มากินกันทานได้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวกล้องลงนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะจ๊ะ นี่นะคะ ต้มเลือดหมูของเรา เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ แซ่บเลยค่ะ ทั้งแซ่บทั้งเปรี้ยวใส่น้ำส้มเยอะไปหน่อย ก็ไม่เป็นไรก็อร่อยไปอีกแบบนะคะเติมน้ำปลาไป นี่ค่ะมากินกันได้เลยจ้า นี่ค่ะเมื่อกี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตอนนี้เราจะกินนะคะ กินข้าว กับต้มเลือดหมูนะคะ วันนี้ร้อนๆเลยค่ะ ต้มเลือดหมูของเรานะคะมาทานกันได้เลยนะจ๊ะ ค่ะร้อนๆเผ็ดๆ สดร้อนๆค่ะ โล่งคอเลยนะคะเนี่ย นี้กินใส่นะคะประกาศ นี่ค่ะผักหอม นี่ข้าวอร่อย ถ้ามาทานกันได้เลยจ้ะ กินร้อนๆอร่อยนะคะร้อนๆ ข้าวหอมมะลิอร่อย สดร้อนๆค่ะอร่อย ก็จะมีไส้นะคะเลือดหมู แล้วก็ตับนะคะเนื้อหมูสับนะคะ หมูสับ อร่อยไม่รู้จบ สมัยก่อนเขาต้มเลือดหมูนะคะสมัย รุ่นแม่นะคะ ก็ สมัยก่อนของกับข้าวมันถูกเนาะ10 บาทนะคะมีเงิน10 บาทซื้อกับข้าวได้เต็มตะกร้าเลย ก็10 สลึงหนึ่ง2 สลึงก็ซื้อกับข้าวเป็นสลึงสมัยก่อนตอนนี้ไม่มีแล้วสลึง เคยทันเหรียญเป็นรูๆด้วยนะคะเราไม่ทันแล้วแต่เราเคยเห็น นะคะ แม่บอกว่าเอาไป10 บาทไปซื้อกับข้าว10 บาทแล้วก็ไปซื้อกับข้าวจ่ายกับข้าวมาเต็มสมัยนี้ไม่ได้500ยังไม่ได้อะไรเลย1,000ก็เพิ่มมาหน่อยนึง ของมันแพง เคยกินโจ๊กขาไก่นะคะ ที่ ตอนเล็กๆเลยนะคะ ถ้วยละ1 สลึงค่ะ โจ๊กขาไก่เป็นคนอิสลามทำนะคะ ถ้วย1 สลึง อร่อยอร่อยนะคะโจ๊ก เขาจะใส่นั่นนะคะ อะไรหมี่กรอบมาค่ะโรยลงไปนะคะมีครบเซตเลยนะคะ สมัยนี้ไม่มีหมี่กรอบ หอมอร่อยนะคะ หมี่กรอบนะคะทอดแล้วมันก็สีขาว ทอดแล้วเป็นสีขาวนะคะอร่อยมาก สลึงหนึ่งก็เต็มถ้วยเลยนะจ๊ะ บอกว่า เอาโจ๊ก1 สลึง สมัยนี้1 สลึงอะเอาแค่ว่า15 10 บาทก็ยังไม่ได้อะไรนะคะ อย่างน้อย30โจ๊กนะคะ30หรือ40 บาทแล้วก็50 สมัยนี้เงิน ใช้ แพงมาก ผิดกันลิบลับเลย สมัยนั้นพ่อให้ตังค์5 บาทน่ะโหดีใจแทบไปออกไปโรงเรียน5 บาทนี่ มันซื้อของกินได้เยอะนะ5 บาทโอ้ยวันไหนพ่อก็ทำงานกลับมานะเขาจะไปต่างจังหวัดทำงานกลับมาทีไรโอ้โหเราอิ่มแล้วพ่อมีตังค์ให้เราแล้วซื้อขนมกิน5 บาทนี่เยอะมาก นี่แหละค่ะชีวิต สมัยเด็กๆสมัยรุ่นแม่นะคะอันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะการกินหรือว่าการซื้อสมัยก่อนนะคะ ซื้อเป็นยังไงนะนี่ค่ะ แล้วอร่อยนะคะเนี่ย ข้าวหมดจานแล้ว หมดจานแล้ว เรามาพูดคุยกันเนาะ สมัยก่อนนะ ของกินก็ถ้า ทองนะ10 บาท200 บาทนี่โหซื้อทองได้แล้วนะสมัยก่อนนะ สมัยนี้เหรอคะไม่ซื้อไม่ได้ค่ะ เอาทองเปลวไป200 บาทไปซื้อทองเปลวติดพระได้เลยค่ะสมัยนี้ปัจจุบัน และนี่แหละค่ะ ราคาสินค้า การบริโภค สมัยปัจจุบันนะคะสมัยก่อนจะไม่เหมือนกันนะคะสมัยรุ่นเราเล็กๆนะคะ2 7 ขวบ 8 ขวบนะคะ ไปก็ไปหากินในกรุงเทพก็ยังไม่มีถนนหนทางเยอะนะคะ ก็รู้หมดแล้ว อร่อยมาก อร่อยชวนกินเลยนะคะเนี่ย พูดคุยไปด้วยนะคะจะเล่า เรื่องสมัยก่อนนะคะเป็นตอนๆให้นะคะมันคือเรากินไปด้วยเล่าไปด้วยมันก็ดีอย่างหนึ่ง ทำไมถึงว่าอยากไปตลาด อยากมีสมัยนั้นน่ะเด็กๆก็ต้องมีตะกร้านะคะตะกร้าใส่กับข้าวนะคะถ้าใครไม่มีตะกร้าใส่กับข้าวนี่นะคะ โอ้โหเชยนะคะตะกร้าซื้อของก็ใส่ตะกร้า เราได้ไป10 บาทแม่บอกให้ไปซื้อกับข้าวซื้อมาได้หลายอย่างนะคะ ซื้อนั่นบาทหนึ่งซื้อหมู6 สลึงอะไรแบบนี้นะคะ6 สลึงนะ6 สลึงก็มี1 บาทกับ50 ตังค์ก็เรียกว่า6 สลึง นั่นแหละค่ะสมัยนั้น มาปัจจุบันนี้มันไม่ได้แล้วเนาะ ไม่ได้แพงเท่าตัวมากกว่าเท่าตัวอีกค่ะ มากินร้อนๆนะคะ ทำเสร็จเราก็กินเลยนะคะขอพูดกินแล้วกันนะคะจะเป็นแบบว่า คำพูดที่สนิทสนมนะคะกินนะคะก็ขอแบบว่า พูดคำว่ากินนะคะมากินกันได้เลยนะคะ นะคะอร่อยอร่อยนะคะนี่ก็เป็นมาพูดคุยด้วยนะคะก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะดูหนังขายยาของเราด้วยนะคะจะเป็นกำลังใจที่ ดีเยี่ยมเลยจ้าสวัสดีค่ะสาธุบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ